คิมเบอร์ลี่ท้องแล้ว ชาวเน็ตเอ๊ะแรง หลังเห็นคลิปนี้เตรียมเฮกันลั่นค่ะ ยังคงเป็นคู่รักที่ความหวานไม่เคยลดลงเลยจริงๆค่ะสำหรับพระเอกหนุ่มหมากปริญและนางเอกสาวคิมเบอร์รี่ ที่ล่าสุดได้ควงแขนกันไปดินเนอร์สุดเรียบง่าย เพื่อฉลองครบรอบแต่งงาน สอง ปีอย่างอบอุ่น โดยทั้งคู่ได้โพสต์คลิปวิดีโอสุดน่ารัก ที่กำลังกอดกันอย่างชื่นมื่น พร้อมมีน้องหมาสุดรัก แฮร์รี่ กระโดดเข้ามาร่วมเฟรมด้วย ซึ่งเป็นโมเมนต์ที่ทำเอาแฟนคลับฟินกันทั่วหน้าค่ะ แต่ที่ทำเอาหลายคนต้องขยี้ตาและสร้างความสงสัยอย่างหนัก คือแคปชั่นของสาวคิมเบอร์รี่ที่ระบุว่า เราสองสามสี่คน ซึ่งดูเหมือนว่าจะสวนทางกับภาพในคลิปที่มีเพียง หมาก คิม และน้องแฮร์รี่เท่านั้น งานนี้ทำเอาบรรดาแฟนคลับต่างเข้ามากดไลค์และคอมเมนต์แซวกันอย่างคึกคัก พร้อมคาดเดากันไปต่างๆนานาว่า คนที่สี่มายังเอ่ย คนที่สี่มาแล้วนะ จนกลายเป็นประเด็นที่หลายคนจับตาดูว่า หรือนี่อาจเป็นสัญญาณข่าวดีเรื่องทายาทตัวน้อยหรือเปล่า อย่างไรก็ตามก็คงต้องรอติดตามให้สาวคิมเบอร์รี่ออกมาเฉลยด้วยตัวเอง ว่าแคปชั่นปริศนานี้มีความหมายอะไรซ่อนอยู่หรือไม่ แต่ที่แน่ๆ แฮร์รี่คงจะเป็นส่วนสำคัญที่ขาดไม่ได้ในครอบครัวนี้ค่ะ